ในกรณีกระดาษติด ให้ดูภาพที่จอของเครื่องก่อนว่า ติดที่ ประตูด้านบน หรือประตูด้านล่าง ถ้าเป็นภาพประตูด้านบน ให้เปิดประตูด้านบนออก ตามภาพ แล้วกดคันโยกสีเขียวลงทั้งสองฝั่ง นำกระดาษที่ติดออก ยกคันโยกสีเขียวขึ้นเข้าที่ทั้งสองฝั่ง ปิดประตูด้านบนเข้าที่ ถ้าเป็นภาพประตูด้านล่าง ให้เปิดประตูด้านล่างออก นำกระดาษที่ติดออก ปิดประตูด้านล่างเข้าที่ กรณีกระดาษติดที่เกิดจากการใส่กระดาษผิดขนาด อาการคือ เมื่อนำกระดาษที่ติดออกแล้ว ปิดฝาเครื่องก็จะติดอีก กรณีนี้ให้ดึงถาดกระดาษออกก่อน หรือชุดป้อนด้านข้างออกก่อน แล้วค่อยเปิดประตูนำกระดาษที่ติดออก แล้วยกเลิกงานที่ค้างอยู่ออกโดย กดที่ Job Status อยู่มุมด้านล่างของจอ แตะบรรทัดงานบนสุดให้เข้ม Delete ในกรณีผงหมึกหมด จอเครื่องจะแจ้งว่าหมึกสีใดหมด เช่น Add Toner K หมายถึงหมึกสีดำหมด วิธีเปลี่ยนหลอดหมึก ให้เปิดฝาหน้าเครื่องออก ดึงหลอดหมึกสีดำออกมา นำหลอดหมึกสีดำใหม่ ดึงซีลสีขาวที่ปิดรูหมึกออก ใส่หลอดหมึกสีดำเข้าที่ แล้วปิดฝาหน้าเครื่อง กรณีหมึกสีอื่นหมดจะแจ้งดังนี้ Add Toner C หมายถึงหมึกสีฟ้าหมด Add Toner M หมายถึงหมึกสีแดงหมด Add Toner Y หมายถึงหมึกสีเหลืองหมด การเปลี่ยนหลอดหมึกใช้วิธีเดียวกับการเปลี่ยนหลอดหมึกสีดำข้างต้น การใช้กระดาษ แอล จี หรือ เอฟ สิบสี่ กรณีใส่ในถาดกระดาษ นำกระดาษ แอล จี ใส่ในถาดกระดาษ ปรับเลื่อนสีเขียวให้กระชับกระดาษ เลือก Home และเลือก User Function เลือก Drawer แตะที่รูปถาดที่ใส่ แอล จี ไว้ จะขึ้นเป็นสามเหลี่ยมสีเหลือง เลือก Auto Ink แล้วกดโอเค กด Close ถาดกระดาษจะเป็น แอล จี หรือ เอฟ สิบสี่ กรณีใส่กระดาษ แอล จี ที่ชุดป้อนด้านข้าง เปิดชุดป้อนด้านข้างออก โยกแกนสีเขียวไปทางขวา ใส่กระดาษ แอล จี หรือ เอฟ สิบสี่ ปรับตัวเลื่อนให้กระชับกระดาษ โยกแกนสีเขียวกลับเข้าที่ จอจะถามขนาดกระดาษที่ใส่ ให้เลือก Size Setting เลือก แอล จี แล้วโอเค ถ้าสั่งหน้าหลังแล้วไม่สามารถสั่งงานได้ ให้กดซูม เลือก Other แอล จี ทั้งสองฝั่ง แล้วกดโอเค จะสามารถสั่งงานหน้าหลังได้ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติม หรือสั่งซื้อผงหมึกได้ที่ Call Center ศูนย์สอง หกสามหนึ่ง ศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์